สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วทีป ปั่นจักรยานท่องเที่ยวประเทศอินโดนีเซีย ในวันนี้เราเที่ยวชมเมืองจาการ์ตา โดยเข้าชมพิพิธภัณฑ์ภายในอนุสาวรีย์แห่งชาติอินโดนีเซีย ซึ่งรวบรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติอินโดนีเซีย และขึ้นลิฟต์ไปยังยอดหอคอยสูงสุด เพื่อชมวิวในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา รอบๆกรุงจาการ์ตา ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่าน คล้ายๆกับคล้ายๆกับยังไงพี่อืมซื้อซิมโทรศัพท์ครับฮาอย่างฮาเลยครับ อย่างฮา
นี่ใช้ได้สามวันนะดู
<laughs> ใช้สามวันหมดหกจิกห้าหมื่นรูปี
หกจิกเดือนหนึ่งเหรอ
เดือนหนึ่ง
พอไหม
ไม่พอก็ซื้อเพิ่ม
พิพิธภัณฑ์แห่งชาติครับ
แล้วไปไงอ่ะ
ขึ้นลิฟต์ครับ
ไม่เห็นเลย <laughs> ไปถึงไหนอ่ะ
ไปถึงยอดเสาเลยครับ
ยอดเสาเลยครับ ค่าราคาเท่าไหร่เนี่ยตั๋ว
โอ้ละสี่หมื่นครับ
Thank you. ประเทศอินโดนีเซียประกอบด้วยหมู่เกาะที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านาน แต่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของเนเธอร์แลนด์ประมาณ สามร้อยหนึ่ง ปีในเดือนมกราคม คศหนึ่งเก้าสี่สอง ซึ่งเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จักรวรรดิญี่ปุ่นบุกอินโดนีเซีย และขับไล่เนเธอร์แลนด์เจ้าอาณานิคมออกไปได้สำเร็จ เมื่อญี่ปุ่นแพ้สงคราม อินโดนีเซียได้ถือโอกาสประกาศเอกราชในปีคศหนึ่งเก้าสี่ห้า แต่เนเธอร์แลนด์ไม่ยอมรับ และเกิดการสู้รบและกระทบกระทั่งกันเรื่อยมา ระหว่างการเรียกร้องเอกราชของอินโดนีเซีย ทำให้เกิดผู้นำในการเรียกร้องหลายๆท่าน เช่น กีฮาจา เดเวนตรา ซูการโน และฮัตตา ต่อมาอินโดนีเซียได้รับเอกราชในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม คศหนึ่งเก้าสี่เก้า หลังจากเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ภายในหอคอยด้านล่างแล้ว เราก็มารอคิว เพื่อจะขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุดของยอดหอคอย เพื่อชมวิวในมุม สามร้อยหกสิบ องศา รอบๆกรุงจาการ์ตาครับ รอคิวนานนิดหนึ่งครับ เนื่องจากจำนวนคนเยอะแล้วลิฟต์มีตัวเดียว เนื่องจากว่าช่วงทรงกระบอกของหอคอยนั้น คับแคบครับ จึงทำลิฟต์ได้เพียงตัวเดียวครับ จุดชมวิวจากอนุสาวรีย์แห่งชาติ ที่จาการ์ตา อินโดนีเซียครับ วันที่ ห้า มิถุนายน จาการ์ตาเป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซีย และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนเกาะชวาฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ มีประชากร สิบจุดห้าหก ล้านคน ในอดีตมีชื่อว่า ปัตตาเวีย หรือ batevia หรือ batevia ตามพระราชนิพนธ์ระยะทางเที่ยวชวากว่าสองเดือน ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คนไทยในอดีตเรียกว่ากะหลาป๋าการตั้งถิ่นฐานครั้งแรกในพื้นที่ของจาการ์ตาในปัจจุบัน เท่าที่ปรากฏคือท่าเรือเกอหลาป๋า ใกล้ปากแม่น้ำจีรีวุง ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากถิ่นที่ตั้งของฮินดูตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ห้า ในคริสตศตวรรษที่สิบสอง กะหลาป๋าเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุด ของราชอาณาจักรฮินดู ชื่อว่าซุนดา ชาวโปรตุเกสเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรก ที่ไปถึงกะหลาป๋า กษัตริย์ของฮินดู ทรงอนุญาตให้พ่อค้า ชาวโปรตุเกสสร้างป้อมที่กะหลาป๋า ในคริสตศตวรรษที่สิบหกตอนต้น ท่าเรือของ จาการ์ตา ยังคงมีชื่อว่าซุนดาเกลาปา ในคศหนึ่งห้าสองเจ็ด เมืองถูกยึดครองโดยฟาตาฮิลเลาะ หรือฟาเลเตฮาน และได้เปลี่ยนชื่อเมือง จากเกลาปาเป็น จายากาตา ซึ่งในภาษาชวาแปลว่า มีชัยและเจริญรุ่งเรือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน คศหนึ่งห้าสองเจ็ด ซึ่งถือเป็นวันก่อตั้งกรุงจาการ์ตา ชื่อจายาการ์ตานี้เองที่ต่อมา ได้กลายมาเป็นชื่อ จาการ์ตาในปัจจุบัน ร้านข้าวแกงครับ อาหารกลางวัน คล้ายๆกับคล้ายๆกับ เป็นไงพี่ อืม คล้ายๆกับของไทยแหละครับ แกงไข่
น้ำพริกอร่อย
น้ำพริกอ่ะ ไข่ลูกเขยเหมือนไข่ลูกเขยอะนะ
ไม่ใช่ไข่แกง
เหรอ แล้วก็มะเขือ ยำลูกผัดอ่ะ
อ่า มะเขือย่างไฟ
มะเขือย่างซิมโทรศัพท์ครับฮาอย่างฮาเลยครับ อย่างฮา
นี่ใช้ได้สามวันนะดู
<laughs> ใช้สามวันหมดหกจิก ห้าหมื่นรูปี
หกจิกเดือนหนึ่งเหรอ
เดือนหนึ่ง
พอไหม
ไม่พอก็ซื้อเพิ่มดิ
นี่หกจิกมันได้แค่ไหนไม่รู้
ใช่ไหมล่ะ ซิมซื้อซิมครับสามหมื่นรูปี ก็ตกประมาณ ประมาณเจ็ดสิบบาท หามาตั้งนานครับมาได้ร้านเล็กๆนี่ครับ แล้วได้ร้านพ่อหลงทางครับ เนื่องจากเนวิ navigator navigator มัวมัวดูมัวแต่
ดูเพลิน ซื้อผักซื้อผัก
มัวแต่มัวแต่มองผัก
ซื้อผักเพลิน
อ่ะเลยเลยไม่เลี้ยวซอยแรกเจอมาซอยสองเลยเลยหลงมาครับหลงมาเจอร้านโทรศัพท์พอดีแล้วได้ด้วย
หามาครึ่งวัน
โอ
แต่ไม่แน่ใจนะ
้
อย่าบอก
มีมีอะไรดนใจเขาเนี่ย
แล้วตอบว่าได้ไม่ได้นะ หามาครึ่งวันครับ
เออหาครึ่งวันไม่ได้
ไม่ได้ซิมเลยครับ
พอหลงทางได้เลยอุ้ยนี่ข้อดีของการหลงทาง เห็นไหมมีเรื่องดีๆเรื่อยหลงทางเนี่ยแหม ราคาถูกมากครับ สามหมื่นรูปีก็ตกประมาณเจ็ดสิบบาท จากที่เคยถามล้านหนึ่งแปดหมื่นล้านหนึ่งห้าหมื่น
ใช้ไม่ได้
ล้านล้านสุดท้ายสามหมื่น
ใช้ ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ด้วยแปดหมื่นห้าหมื่น ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วที่ ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ